SoccerGate นะครับเราจะได้ลดราคาอีกคู่ละ200 บาทนะครับ จากราคาขายหน้าร้านนะครับแต่ก็จะได้ลดราคาพิเศษอีก
โอ้โหแล้วดูว่า super save เลยครับสำหรับด้านของแม่บริษัทตูสัมผัสแรก โอ้โหแล้วยิงตรงนี้มามันยังไม่ตรงกรอบครับ เอาเราได้สองเอาดักสวยเลยอะตรงนี้แล้วยัดเลยเรียบร้อยครับ โอ้โห เอาเป็นด้าน โอ้แล้วเป็นด้านของสุรศักดิ์มนตรีตามหลังแบบนี้นี่ดูว่าจะแก้ยังไงครับสำหรับด้านทีมงานอาจารย์ ตาโค้ชของด้านสุรศักดิ์มนตรีครับ แล้วยัดเลยจังหวะนี้ครับบีเวอร์ยังชกทิ้งไปได้แล้วเอาบอลขึ้นมาก่อนครับนาหลวงมาที่นันไม่แปดพายแยงเสาสองแปรลูกนี้ยังติดเซฟผู้รักษาประตูครับโอ้โหเหนียวจริงครับผู้รักษาประตูอย่างด้านสุรศักดิ์มนตรีครับ แล้วบีเวอร์ไหลมาวันนี้โดนอ่านไว้ได้ที่หมาย10แล้วมีความเร็วหลุดเดี่ยวมาไหลมาทางหมาย10แล้วจิ้มมาวันนี้ติดบีเวอร์แล้วบีเวอร์บอกขอ เราบอกว่าจะลองยัดเลยหรือเปล่าครับสำหรับจังหวะนี้ของสุรศักดิ์มนตรียัดลูกนี้ก็ข้ามคานไปเยอะครับ อ้าวเราตีสวย บอกว่าท่านนาหลวงนี่แก่บอลแก่โซนกันดีครับนะแก่บอลและแก่โซนกันดีครับ โอ้ แล้วเป็น2-0เลยครับสำหรับด้านของนาหลวงครับ แล้วเป็นด้านของนาหลวงกระดกขามาแม่นเลยทีเดียวแล้วหลุดไปอีกแล้วแล้วยันซ้ายตรงนี้แปนโอ้โห แล้วยัดมาลูกนี้ก็เรียบร้อยครับนี่เห็นไหมฮะ แล้วตำนานต้องปล่อยให้มันเป็นตำนานต่อไปส่วนปัจจุบันครับตอนนี้ เราทำให้ดีที่สุดพอครับและโอ้โหเรียบร้อยเลยครับนี่ยิงอย่างนี้ใครจะไปเซฟ
ผู้ทำประตูให้กับทีมโรงเรียนนาหลวง
นะให้มาก่อนครับนาหลวงครับแล้วจะเข้ากลางหลุดมาอีกแล้วแล้วยิงนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ เอ้าโหลูกนี้ยิงซึบหายไปเลย โอ้เป็นนาหลวงครับหนีออกเป็น6-0เลยครับ โอ้ยิงดีจริงๆนะ แต่ลูกที่ทางนาหลวงยิงนี่ยิงดีจริงๆนะอ้าวแล้วดักสวยครับทางด้านนาหลวง แล้วจิ้มมาหลุดมาอีกแล้วแล้วปาดตรงนี้ยังติดบล็อกอยู่แล้วเป็นผู้สองตัวยังรับไม่ได้ยังไม่เสียประตูเพิ่มครับ แล้วหลุดเพียบเลยโอ้โหมากันบ้านทุ่งหลุดไปแล้วนาหลวงนะยัดมาก็เรียบร้อยเลยโอ้ เราได้แล้วครับประตูตีไข่แตกทางด้านสุรศักดิ์มนตรีครับเอานี่ครับมาแล้วนะ1-7โอ้8-7แก้ผ้าเลยเอาสิไม่ต้องใส่แล้วเกงในตัวเดียวบอกแก้ผ้าแล้วหักข้อมาด้านในก่อนแล้วพลิกมาไหลมาเสาสองแล้วยิงเรียบร้อยเอาแล้ว2-7แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปครับนะเป็นด้าน สุรศักดิ์มนตรีครับพาตาแพ้ให้กับทางด้านของนาหลวงไป2-7ครับต้องบอกว่า ให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับแล้วก็ สู้กันต่อไปครับนะครับ